สวัสดีครับผมพบกับผม Mai กับรายการ Mai Ch แล้วอยู่เกมเดิม Garena RoV Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่ที่เป็นตัวขวัญใจของหลายๆคนเลยนะ ก็น้องเนยบินหรือว่า Butterfly นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะ อยู่ในตำแหน่ง Assassin นะครับ จุดเด่นก็คือความว่องไวแล้วก็ความแล้วก็ฟาร์มนั่นเอง คือตัวนี้มันเข้าป่าฟาร์มได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ร่าง skin ทดลองอยู่นะ ที่ได้จากกล่องของขวัญกันนะครับผมไอกิจกรรมดาวอะไรนั่นนะเก็บสะสมดาวนะครับ ก็ Assassin ตัวนี้มีพลังชีวิตที่ต่ำนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีนี่สูงลิบลิ่วเลยนะ แล้วก็ step แบบเขาเรียกว่าอะไรการ combo จังหวะปะทะ teamfight นี่ค่อนข้างโหดนะครับสำหรับตัวนี้ มาดู skill ติดตัวของเขานะครับ การสังหารหรือช่วยเหลือนะครับ จะทำให้ skill reset นะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเราด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็นการปล่อยคลื่นดาบไปรอบตัวนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow นะครับ ส่วน skill ที่สองก็ฟาดคลื่นดาบไปยังทิศทางที่เราเลือกนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ พร้อมกับ slow ศัตรูด้วยนะครับผมอ่าพร้อมกับลดความเร็วการโจมตีศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที skill ที่หนึ่งนี่ slow สองวิ skill ที่สองนี่ slow สามวินะครับสอง skill รวมกันก็ห้าวิแล้วนะ slow เนี่ย แล้วก็ skill ที่สามครับผมก็เป็นการกระโดดไปฟันศัตรูนะครับผมอ่าเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพนะแล้วก็พร้อมกับลดความเสียหายจากศัตรูลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวเราด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการกระโดดเข้าไปฟันศัตรูแล้วก็เพิ่มความเร็วให้ตัวเรานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้โดน damage จากศัตรูเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ skill ที่สาม เป็นตัวที่ยอดฮิตเลยนะ หลายๆคนแบบไม่ใช่หลายๆคนดิแทบจะทุกเกมก็ต้องเจอกับ Butterfly นะครับผม เจอกันแน่นอนนะไม่ต้องห่วงตัว Butterfly นี่อ่าเดี๋ยวไปดูไอเทมที่ผมจะออกให้ตัว Butterfly กันนะครับ ไอเทมชิ้นแรกผมจะออกเป็นดาบฟาร์มนะครับผมดาบแดงเอาไว้ฟาร์มนั่นเอง จริงๆไม่ต้องออกก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบเข้าป่าฟาร์มนะครับผมเป็นอะไรไม่รู้คือชอบฟาร์มก็เลยออกมาไอเทมชิ้นนี้ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ติดตัวก็คือการโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายเท่ากับเวท หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำ damage ต่อ monster ป่าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ เอ็กซ์ พี เมื่อฆ่า monster ป่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เวลาฆ่า monster ป่าก็จะได้รับพลังโจมตีบวกสามสูงสุดเก็บได้ สิบห้า ครั้งนะครับ สามสิบห้า ก็จะได้รับ damage จากไอเทมชิ้นนี้ทั้งหมด สี่สิบห้า นะครับ ต่อมาครับรองเท้าจะออกมาเป็นรองเท้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เลยนะครับผมเพราะว่า skill ติดตัวก็คือต้านทานสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ตัวเราหลุดพ้นจากพันธนาการไวขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่ง gank เพื่อนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไอเทมชิ้นที่สามครับจะออกมาเป็นดาบม่วงเลยครับผมชิ้นนี้ก็บวกพลังโจมตี แปดสิบ แล้วก็เวลาเราใกล้ตายก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็บวกค่าเจาะเกราะด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบ จังหวะปะทะนี่เราสามารถเข้าแล้วก็ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ไอเทมชิ้นที่สี่ครับออกมาเป็น ไอดาบส้มนะครับผมดาบไขว้ส้มนั่นเองซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็ บวกหลายอย่างครับผมบวกเจ็ดสิบพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown สิบห้าเอ้ยลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกความเร็วในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวก เอช พี ให้เรานะครับหรือว่าพลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะไอเทมชิ้นนี้ทำให้ตัวเราถึกขึ้นนะครับผม skill ติดตัวก็คือหลังจากที่เราใช้ skill นะครับการ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีปกติครั้งต่อไปด้วยนะแล้วก็เจาะเกราะหกสิบนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเลยนะแต่ว่าก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันครับผม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ทองเลยนะในเกม ต่อมาครับออกมาเป็นเกราะตายเกิดเลยนะครับผมเพื่อทำการ save ตัวให้ Butterfly เรานิดนึงนะเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้บวก หนึ่งพัน พลังชีวิตแล้วก็เวลาเราตายก็จะเกิดมาด้วย เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดของเรานะครับผม cooldown สามนาทีอ่าสำหรับไอเทมชิ้นนี้ สุดท้ายครับผมออกมาเป็น ดาบแดงนะครับผมบวก damage สองร้อยแล้วก็เมื่อ เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาไว้ ไล่เก็บซากได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่า Butterfly สายฟาร์มในคลิปนี้จะเป็นยังไงกันนะ โอเคครับ อ่ะก็มาจัดกันครับผม มีคนจะลงกับเราด้วยไหม rank ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ผม Diamond นะชนะอีกเกมหนึ่งนี่จะไป Diamond หนึ่งแล้วนะครับ คือจริงๆผมไม่อยากรีบขึ้นคอนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแบบ ขึ้นไปใน rank คอนเนี้ยจะเจอเกมแบบตึงๆนะครับมันเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะจากที่ผมลองแบบซีซั่นที่แล้วที่ขึ้นไปนะครับผม ก็คอนเก็บไปหลายดาวแล้วอะแต่ว่ามันเล่นไม่ค่อยสนุกเหมือนกับตอนอยู่พวก Diamond ตอนอยู่พวกแพลตินัมนะครับคือแบบมันไม่ค่อยบวกกันสักเท่าไหร่มันจะเน้นแบบ step เน้นแบบแบบแผนมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวคือชอบแบบบวกยับอะไรอย่างนี้มากกว่านะ อ่ารอบนี้ไม่มีใครแย่งผมเล่น Butterfly เลยนะปกติคือแบบกดเข้ามานี่ Violet Butterfly คือจะโดนกดไปก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น skin เช่านะครับทดลองใช้นั่นเอง ได้มาจากกิจกรรม สะสมดาวนะครับต้อนรับ วันหัวเกรียนโลกนะครับผม อ่าก็สำหรับ skill Challenger ผมก็จะมาเป็นไอ้ spell ที่เอาไว้ ลัดคลิปนั่นเองนะครับ กดไป โอเค ทีมผมค่อนข้างครบเครื่องครับ มีทั้ง tank carry assassin fighter mage นะครับผม อ่า ก็ค่อนข้างครบเครื่องนะ ใช้ได้อยู่ แต่ว่าตัว stun จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เอ้ยสองตัวเดี๋ยวเพราะว่าไอตัวนัทยานะครับ มันก็ stun ได้นะสำหรับ skill ที่สอง โอเคครับ ตอนนี้ก็ rank Diamond ทั้ง สิบ คนเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะ rank Diamond ทุกคนครับ ก็ต้องมาวัดฝีมือกันในเกมแล้วครับผมว่าเกมนี้ทีมของใครจะได้เปรียบมากกว่ากัน เพราะว่าตัวก็พอๆกันนะ เพราะว่าทีมของเขาก็มีทั้ง mage carry assassin แล้วก็ tank mage แล้วก็แทงนะครับผมอ่าทำไมผมถึงบอกว่า tank mage เพราะว่ากิลเดอร์ของเขานี่จะเล่นเป็นสายแทงล้วนก็ได้ หรือว่าจะออกของ mage มาก็ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวคลิปไปนะ ไอ้กิลเดอร์สาย mage นะครับอ่าตอนนี้ก็มาสอน trick กันนิดนึงนะ ก็คือผมจะไปเลนบนก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้นะ เนื่องจากมังกรอยู่เลนล่างนะครับ เราฟาร์ม creep บนเสร็จเราไปฟาร์ม creep ล่างต่อนะ ก็มังกรจะเกิดพอดีนะครับผมทำให้เราสามารถตีมังกรต่อได้เลย อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องฟาร์มตรงข้ามกับฝั่งที่มังกรเกิดนะ เดี๋ยวดูกันครับผมว่าจะตีมังกรได้เลยอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับ จริงๆ ควรอัพมาเป็น skill สองก่อนก็ได้นะครับ เอาไว้เร่งความฟาร์มนั่นเพราะว่า skill สอง damage มันแรงกว่า แต่ที่ผมอัพหนึ่งมาก่อนก็คือ กลัวมันมา gank นะครับ คือกลัวมันมา gank จริงๆอะ่ะ เพราะว่าไม่ได้มากับทีมถ้าเกิดมากับทีมก็คือ ทีมจะยืนเฝ้าให้นะครับผมการมันมา last buff นั่นเอง แต่ว่ามาคนเดียวก็คือ มันจะเข้ามา last buff เอาง่ายๆนะครับ ผมก็เลยอัพ skill หนึ่งมาก่อนเพื่อแบบเอาไว้หนีเอาไว้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า skill หนึ่งมัน slow ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ การพลาด โอเค ก็ลงไปเลนล่างต่อเลยฟาร์ม ตอนนี้มังกรยังไม่เกิดนะครับ อีก สี่สิบ กว่าวินะ ก็ผมฟาร์มเสร็จพอดีครับผมน่าจะเกิด ย้ำอีกครั้งนะครับ เกมนี้สุ่มมาคนเดียวนะ ไม่ได้มากับทีมงานนะครับ ก็เลยต้องเล่นระวังนิดนึง เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอทีมที่เป็นงานหรือเปล่านะครับโอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าป่าผมมาเพื่อมากวนผมเลยนะ ถ้าเกิดได้ฟาร์มสบายอย่างนี้ก็โอเคครับผม อ่า มังกรจะเกิดแล้วครับ สังเกตนะ สามวิ อ่า มังกรเกิดครับ เห็นไหม คือฟาร์ม creep บนเสร็จมาฟาร์ม creep ล่างต่อ มังกรก็เกิด ฟาร์มมังกรต่อได้เลยนะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะ สามารถลองนำไปใช้กันดูได้ครับผม เพื่อเร่งการฟาร์มให้ตัวเองด้วย แล้วก็ให้ทีมด้วยนั่นเอง สำหรับ Butterfly เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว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  อื้อหือ ยังได้อยู่ เดิน เอ้า เดินไม่ติด เดินไม่ติด โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย กระโดดไม่ถึงว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน ใจเย็น ใจเย็น โห เมื่อกี้กดเดินไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร พยายามกดเดินนะ มันกระตุกกระตุก แล้วมันก็เออว่ะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบ ถ้าเกิดเขาดึงโดนมังกรนี่โดนลาดมังกรเลยนะเมื่อกี้ ยังดีอยู่ครับผม ยัง ยัง ยังได้อยู่ เกมยังโอเคอยู่ครับ โอเค มาฟาร์ม creep ต่อนะครับ creep บนก็จะเกิดแล้วนะ เกิดพอดี เราตีมังกรเสร็จแล้วก็มาฟาร์มวนไปที่ creep บนต่อเลยครับ แล้วก็พยายามดูเลนเพื่อจะทำการ gank เพื่อนด้วยนะ โอเค ฟาร์มไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบ อ่า ถ้าผมได้ buff ฟ้านี่ผมจะไป gank แล้ว เพราะว่า buff ฟ้านี่คือจะ skill cooldown เร็วขึ้นนะครับผม ทำให้ Butterfly skill ได้ไวขึ้นนั่นเอง โอเคครับ หาเลน gank การเข้าป่าต้องเข้าทางแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดเดินเข้าตรงๆเลยมันจะเห็นนะครับ ต้องพยายามเข้าตามพุ่มไม้แบบนี้นะครับผม รอมันโอเค มันกิ้งมาแล้ว combo ได้ครับ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห แชทเด้ง จริงๆ เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะคิวได้นะ แต่แชทมันเด้งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิด ปิดก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เขาน่าจะยังไม่เห็นผมนะ หรือว่าเห็นวะ หรือว่าเห็นวะ เอา เอาเลย เอาเลย กระโดดครับผม ใส่เลยสโลว์ครับ อ่า โอเค ได้ตัวหนึ่ง สองตัวได้อยู่ ได้อยู่ นี่เรียบร้อย นี่ โดด โอ้ย เลเซอร์ยิงอยู่นะ โห โดนล้วงครับผม เฮ้ย โดนล้วง โดนล้วง เอามาดิ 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 จะโดดได้แล้วนะ เอามาดิ นี่ไง โอ้โห มีไอ้นี่ว่ะ spell teleport ว่ะ ยัง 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 มาดิ มาดิ นี่ไง มาดิ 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 จะคิวเหรอ ตีมังกรยังไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเอาเลือดก่อนนะครับ ก็เพราะว่าค่าคลิปตัวนึงก็ได้เลือดนะครับ ขอฟาร์มเอาเลือดก่อนใจเย็น อ่ะ ได้เลือดตัวละสามร้อยสี่ร้อยครับ ฟาร์มไปก่อน พอเลือดมีสักครึ่งหลอดเดี๋ยวค่อยไปตีมังกรต่อนะครับ ตีมังกรก็คือจะได้ จะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งทีมนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเรานะ ได้ทั้งทีมเลย เพราะฉะนั้นต้องขยันตีครับ จะทำให้ทีมเราได้เปรียบ รอสักแป๊บ โอเค ไวโอเลตฟาร์ม buff ฟ้าอยู่งั้นผมไปละ จริงๆผมก็อยากได้ buff ฟ้านะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ หืม เมื่อกี้เกือบตัดสินใจกระโดดไปแล้วไง กาลีมันก็มานะครับ โอ้โห ไอ้นี่ก็มาว่ะ ฟึบ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ไอ้ skill Challenger ที่เอาไว้ล้าคลิปนะครับ ไอ้ที่ผมใช้อยู่ในไอ้มือ มือเพชรอะ สามารถกดใส่คนได้นะ เพื่อทำ damage นิดนึง แล้วก็ทำการ slow นะครับผม ใจเย็น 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 อื้อหือ จิตสัมผัสก็มาว่ะ จิตสัมผัสก็มา นี่มันลูกศิษย์ริวไปเนี่ย ตอนนี้ยังตีมังกรไม่ได้นะครับ เพราะว่าทีมของเขานะ มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวมังกรนะครับ เฮ้ย Butterfly ว่ะ เอายืนเฉย ยืนเฉยอย่างนี้ โอ้โห มันไม่เฉยแล้วว่ะ มันไม่เฉยแล้วว่ะ ได้อยู่ กระโดดต่อเลยครับ เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว ขอ ขอฮิวหน่อย มีฮิวเปล่า โอ้โห สวยครับ อื้อหือ สวย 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 โอเค เดินออกมาก่อนครับ โห เพื่อนเราเมื่อกี้มาฮิวให้เราสวยมากนะ ถ้าเพื่อนเราไม่มาฮิวให้ผมเมื่อกี้นี้ ตายแน่นอนครับ ผมมาตายนะ โอเค ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างเล่นเป็นงานครับ สกอร์ตอนนี้เริ่มทิ้งห่างแล้วนะ สิบเอ็ดต่อสอง นะครับ สกอร์ทีม โอเค ตีมังกรเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ผมลืมปิดแจ้งเตือนตลอดเลยเวลาก่อนเล่นอะ โอเค stack ผมครบแล้วนะครับผม stack ไอ้ดาบฟาร์มนะ สูงสุดของมันคือ สิบห้า นะครับผม stack ถึงครบแล้วก็ฟาร์มต่อได้นะครับ เพื่อเร่ง อี เอ็กซ์ พี กับเร่งทองนั่นเอง เลนกลางมันบวกกันแล้วอะ โอ้โห แรงมากครับ นาทยา กำลังไปเพื่อนใจเย็น นี่รองเท้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วนะเนี่ย วิ่งเร็วกว่านี้หน่อยนี่นี่ โดดต่อครับ ตามมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยอีกตัวอีกตัว ได้อยู่ตามมาตามมาโอ้โหมันไม่มีใครตามมาว่ะ ตีป้อมเลยไหม อ่ะฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เอาซะงั้น <laughs> ถึงเขาไม่ยอมแพ้ก็น่าจะตีป้อมแตกแล้วนะพวกผมอะ โอเคครับผม เอ็ม วี พี ไปก็ เทคนิคการเล่น Butterfly ก็ประมาณนี้นะผมการฟาร์มการยืนตำแหน่งฟาร์มตั้งแต่เริ่มจนแบบ การคุมเลนต่างๆนะครับการ gank อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถลองนำไปใช้กันดูได้นะ เพื่อแบบ เป็นประโยชน์ต่อทีมให้สูงที่สุดนะครับอ่า ตามนี้เลย ก็ คนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคนที่ติดตามวิดีโออยู่ก็เจอกับผมได้ใหม่ ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ